มาแล้วสุดส้มโอ้ออกมาพอดีเลย เออ เดี๋ยวรอน้องกลับมาเดี๋ยวรอน้องกลับมาเดี๋ยวรอดักรอเลยแล้วกัน <laughs> มาแล้วนี่ปิดหน้าปิดหน้า เดี๋ยวต้องเรียกอ่ะ กามิน งา ไปแล้วพี่ปู ต้องอะไรพี่ปูพี่ปู โอ้ยเอาแกโอ้ยโอ้ยพี่ปู โอ้ยดาราท่านหนึ่งโอ้ยมาแล้วโอ้ยโอ้ย โอ้พี่ปูขอจับมือหน่อยครับพี่ปูจับมือหน่อยครับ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  โอ้ย โอ้ย โอ้ สรุปพี่ปูได้เสียงกรี๊ดดังสุดเลย เจ๊สวยเจ๊สวย <laughs> เดี๋ยวครับ